ขอเชิญรับชมรับฟังได้ค่ะตบมือตบมืออ่ะออกมาเลยค่ะเร็วออกมาเลยออกมาเลยค่ะเร็ว เออจัดแถวอย่างรวดเร็วนะ จัดแถวอย่างรวดเร็ว จัดแถวอย่างรวดเร็ว เออกางแขนเออกางแขนนี่แหละจัดแถวอย่างรวดเร็วนะ อ่ะ รอบนี้เราจะเต้นโดยไม่มีเสียงเพลงนะ อ่ะ พอเรียบร้อยแล้วก็ เรียบร้อยแล้วนั่งลงเธอต้องรู้เองนะว่าจะนั่งลงไหนอ่ะนั่งลงไม่มีเสียงเพลงอ่ะเต้นเลยเต้นเลยค่ะ อ่ะเต้นเลยค่ะเต้นเลย เต้นโดยไม่มีเสียงเพลงนี่แหละ ครูจะถ่ายคลิป เงียบๆนะมีสมาธินะคะดูแถวข้างเคียงทำให้เหมือนกัน
พี่ขอย้ายไปเข้าน้ำ
เอาหมวกเอากวางวางไว้ก่อนเอากวางวางไว้ก่อน เลยน้องอุ้มติดต่อเลย ตอนที่จบนักเรียนค้างไว้นิดนึงนะ ตอนที่จบค้างไว้นิดนึงนะ เพราะว่าจะมีการถ่ายรูปนะ แล้วก็นักเรียนติงนิดนึงคือนักเรียนยิ้มตลอดเวลาในการเต้นเลยนะคะ ยิ้มส่งความสุขเนี่ยแบบพิชาเนี่ยยิ้มสวยนะคะส่งความสุขให้ผู้ชมนะ แล้วก็มองตาสบตาผู้ชมนะคะ โอเคค่ะ